เอาสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนครับ มา ดูรถออกไร่ครับ กับ Hino fm สอง เค เนาะ เต็มช่วงประมาณ สามทุ่มพอดี ใกล้จะเสร็จใกล้จะจบฤดูกาลแล้วครับ เหลืออีก แปลงนี้แล้วก็แปลงที่บ้านสองแปลงเนาะ เป็นสองแปลงก็จบแล้วครับ แปลงนี้นอกบ้านครับ โอ้พอดี เปิดไฟ ได้ เป็นจังหวะออกหน่อยครับ เกียร์เดิมครับ เกียร์เดิมสโลยกเนาะสโลเดิมจากโรงงานครับ เครื่องนี่เป็น เค สิบสาม ซี ครับ ตัวนี้นี่น่าจะอยู่ราวๆสามยี่เนาะ จังหวะโค้งนี่แคบครับ แต่ตรงนี้นี่กว้างครับ ด้านหน้าเนาะ เข้าซอยนี้แล้วนี่จะเป็นซอยแคบครับ ผ่านทางเข้าครับ ผ่านทางเข้านี่ก็แคบหน่อยเนาะ ของผมก็จอดรออยู่ ด้านหน้าครับ รอออกพร้อมกันครับ โอ้ยเสียงเสียงก็หึมครับเสียงก็หึม นี่นี่จะเป็น สระเนาะ ขอบสระครับ มีเร่งครับต้องมีเร่งเนาะ กลัวยุบครับ แคบจัดครับแคบจัด นู่นครับรถผมจอดอยู่ เดี๋ยวพาไปดู เสาโฉนดเขา <laughs> อยู่ตรงกลางถนนเนาะ มันเป็นที่เขาครับ ดีว่า เขา ปักเสาไว้แล้วยังไม่ล้อม ลวดหนามเนาะ <laughs> โอ้ถ้าเขาล้อมลวดหนามนี่ เลี้ยวไม่ได้ครับ นี่ครับดู ระยะวงเลี้ยว ต้องตี ตีออกขวาให้หมดเนาะ ตีออกขวาให้หมด นี่ครับระยะวงเลี้ยว กับหน้ารถเนาะ นี่ก็ เป็นบิ่งนาเขา ดูเสาโฉนดครับ ถ้าอ้อมไปฝั่งนู้นมันไม่ได้ครับ หน้ารถผมก็เต็มแล้วเนาะ นี่ครับจังหวะมาก็จะประมาณนี้ ถ้าเขาล้อมรั้วนี่จบเลยครับ ใส่อ้อยไม่ได้เนาะ <laughs> ต้องถอยอย่างเดียวครับ เอา โอเคครับเดี๋ยวขยับรถก่อนครับ ขอตัวไปโรงงานเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนครับทักทายพูดคุยกันได้ครับสวัสดีครับ